แล้วอย่างที่เอื้อยบอกกันไปนะคะว่าเดี๋ยวเสาร์นี้เนี่ยจะได้รู้กันก็เดือน 12 พอดีเนาะก็อาจจะได้เป็นการรับปีใหม่พอดีสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยการเลือกหัวหน้าพรรคล่มน้องนานา
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันในขณะเดียวกันเดี๋ยวให้ไปดูคุณวทัญญาหรือว่าคุณเดียกันหน่อยนะคะเพราะว่าคุณวทัญญาบุญนาคเนี่ยเธอนั้นก็เรียกว่าเปิดหน้าเข้าสมัครลงชิงหัวหน้าพรรคแล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มีความเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ ใช
แต่เพียง่แต่เขาเนี่ยอาจจะแตกต่างตรงที่ว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มาแบบ 4 ปี
ค่ะ
5 ปีเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคืออันเนี้ยคุณผู้ชมค่ะเขาอาจจะเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่เนี่ยคนที่9วันที่9ธันวาคมนี้
ค่ะ
คนที่9วันที่9เลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเราก็รู้แหละว่าคุณมาดามเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวเต็งในเรื่องของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ค่ะคือเมื่อวานวันนี้สิคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะคุณมาดามเดียค่ะเขาก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอตัวที่2เพื่อที่จะสื่อสารไปยังสสแล้วก็สมาชิกประชาธิปัตย์ต่างๆรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายเนาะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่9คนที่9ว่าวันนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนในวันที่เรายังมีโอกาสเปลี่ยนต้องกล้าเปลี่ยนในวันที่เรายังมีลมหายใจให้เปลี่ยนเพราะวันนี้เหลือเวลาไม่มากนักที่ให้เรามีโอกาสเปลี่ยนดังนั้นพวกเราพรรคประชาธิปัตย์ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและมีแค่คนประชาธิปัตย์เท่านั้นที่จะกำหนดอนาคตที่ดีของพรรคประชาธิปัตย์ได้เดี๋ยวเราไปชมคลิปส่วนหนึ่งของคุณมาดามเดียค่ะ
เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 วันค่ะพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ทุกคน วันนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนในวันที่เรายังมีโอกาสได้เปลี่ยน วันนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนในวันที่พวกเรายังมีลมหายใจให้เปลี่ยน วันนี้พวกเราเหลือเวลาอีกเพียงไม่มากค่ะที่จะมีโอกาสได้เปลี่ยน พวกเราชาวประชาธิปัตย์ต้องกล้าลงมือเปลี่ยนแปลง มีแค่เพียงพวกเราเท่านั้นค่ะที่จะกำหนดอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ของเราเองได้เดียเชื่อมั่นค่ะว่าอุดมการณ์เสรีภาพและการเปิดกว้างทางโอกาสยังคงอยู่ในใจของชาวประชาธิปัตย์ทุกคนเราจะไม่ยอมยึดติดอยู่กับระบบอุปถัมภ์ที่ไม่เป็นธรรมเราพร้อมที่จะยอมรับแนวคิดใหม่ๆเราจะไม่ยอมย่ำอยู่กับที่ในขณะที่คนอื่นเขากำลังก้าวกระโดดไปข้างหน้าเดียยังคงเชื่อมั่นในพลังประชาธิปไตยที่อยู่ในใจของชาวประชาธิปัตย์ทุกๆคนค่ะวันนี้ขอโอกาสให้เดียได้สู้ค่ะการเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ให้โอกาสเดียแต่เป็นการให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงและเติบโตต่อไปในการเมืองไทยค่ะ
ตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ด้วยเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณเดียค่ะเขาก็ทิ้งท้ายนะคะว่าเดียยังเชื่อมั่นในพลังประชาธิปไตยที่ยังอยู่ในใจของชาวประชาธิปัตย์ทุกคนขอโอกาสให้เดียได้สู้การเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การให้โอกาสเดียแต่เป็นการให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงได้เติบโตได้ไปต่อในการเมืองไทยค่ะ
นี่นะคะ
ก็รอดูเนาะคุณผู้ชมว่าวันที่ 9 ใครค่ะจะได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ค่ะ
สั้นๆนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณอลงกรณ์พลบุตรอดีตผู้สมัครหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะเพราะว่าวันนี้ที่รัฐสภาเองสสพรรคประชาธิปัตย์ก็มั่นใจว่า 9 ธันวาคมนี้ได้หัวหน้าแน่นอนนะยังไงก็ได้ปีนี้นะคะนี่
ค่ะ ค่ะ
บางช่วงบางตอนเนี่ยคุณชัยชนะบอกว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 9 เนี่ย เนื่องจากได้เตรียมองค์ประชุมพร้อมแล้วหากขาดอีกก็จะเติมจนครบส่วนผู้สมัครหัวหน้าพรรคนั้นเนื่องจากประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองสมาชิกก็เปิดกว้างให้ทุกคนแม้ผู้สมัครบางคนจะติดเงื่อนไขเป็นสมาชิกไม่ครบ 5 ปีแต่เชื่อว่าสมาชิกจะให้โอกาสลงแข่งขันด้วยเช่นกันนี่ก็ชัดเจนเลยอย่างคุณเดียเนี่ยคุณเดียร์วทันยาเนี่ยเธอก็ไม่ได้เป็นสมาชิกครบ
อืม ค่ะ
5 ปีแน่นอนเพราะว่าก็เพิ่ง่จะมีการย้ายมานะคะ
ใช
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ